พี่น้องที่ได้พบกับขุนพลภาคอีสานตัวจริงแล้วพี่น้องครับปรบมือเป็นกำลังใจท่านสสเวียงวรเชษฐ์ครับพี่น้องครับสสบัญชีรายชื่อครับพี่น้องครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องผู้เป็นหนี้ธกส.นำกันทุกคู่ทุกคน กู้เบิดสุแนวเราไทยเฮาอ่ะ บ่ทันได้กู้ตะกับระเบิดตอนละ ซุมือนี่คนขึ้นแต่น้ำเงินน้ำทอง ขนาดผัวตายนี่ให้น้ำผัวแต่ว่าหัวน้ำซ่องสิเนี่ย เพิ่นหนึ่งนุ่งสุดดำตาหอยศอกไปอยู่ธกส.มัวไปพ่อว่าเท่านี้เจ้ามาหยัง ข่อยก็มาเอาเงินชาพนกิจเท่านั้นละ บัดมัวผู้หลุดขึ้นนะของเพิ่นกับใครแน่เนาะของตู่จังย่ามใดดอกพนาวา เพิ่นหนึ่งไปตายอยู่เฮี้ยนเมียน้อย เมียหลวงไปเอามาจัดศพอยู่เฮี้ยนเมียหลวงเขาถามว่าตาลปัดมีอยู่สี่อันสินิมนต์พระเจ้าองค์ล่ะเอาห้าองค์เด้อพะนะ อันที่ห้าคอยเสียเราเองดอกว่าท่าน ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นคนหลายใจเพิ่นว่า เอาเสียแดงนี่ก็ยังเหลือหลายตัวละเนาะ ว่ามันเขาขาตายหมดแล้วแม่ แห่งตัดแห่งปงจังต้นยูคานี่แต่ฮะเนี่ย ผมบ่เงินเดี๋ยวผมเงินพวกเสียเหลียง มันแล่นไปตายยังขั้วเขมิ้นพุ่นฮะเนี่ย เพื่อนอ้างว่าเพื่อนเห็นหยังอยู่ประเทศไทยก็บ่ผิด ไปฮอดเขมิ้นเขายัดใส่คุกบับซะแล้วล่ะ เสื้อแดงพวก ขังลืม ส่วนเครือเหลืองลืมขังกันตัวฮะเนี่ย คนดีติดคุกประเทศไทยคนจันไรติดคุกเขมรครับพี่น้องที่รักและเคารพ เอามันเสียวเปรียบเฮาซ้ำใด วันที่11มีนาเฮาไปเดินขบวนอยู่กรุงเทพ ไปฮอดปากซองไปเศร้าอยู่หัน ป่าใสอยู่เบิดขึ้นสอดแกง ปรากฏว่าพวกหนึ่งไปจกเขาเย็นใส่หม้อหนึ่งจะได้ลืมมาหวดใจ พ่อไข่นี่คือต้มข้าวต้มกินแตะเดือกเตือนนะว่า บ้วยข้างมาหนึ่งมันว่าปากว่าคู่เวียงบอกว่าจังสั่นคู่เวียงบอกว่าจังสี่โจกเขาเย็นเฉลยเฉลยล่ะลืมมาหวดใจ อยู่กรุงเทพยิ่ง M79 อยู่ตึมตั้มตึมตั้มอยู่สอช.มาประกาศพวกเสื้อแดงก่อความไม่สงบเป็นว่า ตุไปบ่ทันฮอดจะนก ตูมกอดปากซองหนึ่งแม่ สิยิ่งยังไปตะไก่ปะนั่น แล้วผู้ใดสิมี M79 ยังมีก็สิ M100 M150 นี่ท่านตัว พวกเราตายตั้ง91คน ไม่มีคนสนใจ เขาเลยไม่หนีไปเกิด ไปจับสลากหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ลูกกับปิงปองมีอยู่28ลูกเขาจับไปละ3จับผู้ที่4ผี91คนยู่ใส่เบอร์หนึ่งบับปะหนึ่ง เพราะเขาอยากเห็นเพื่อไทยชนะที่หนึ่งครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ บัตรอภิสิทธิ์ไปจับได้ปะเนี่ย เขาอยู่มือใส่เบอร์10มับปะหนึ่ง เพราะพวกที่เขายังไม่ไปเกิดไปขานเขาต้องการให้พี่น้องชาวไทยรู้ว่าวันที่10 เมษายนเป็นวันที่คนตายเยอะครับพี่น้องที่รักและเคารพ เอามวยนี่ขนับ10ชนะคือแพ้ เอาไทยเขานับ10แล้วได้เนี่ย ใส่เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เลย ตายแค่เดียว ปานข้องการไทยเข้มแข็ง แข็งอยู่ให้มันแข็งแกแดไปเบิดแล้วเลยจ้ะ พี่น้องเป็นหนี้เหมือนทุกคน ค้าขายยุคอภิสิทธิ์ค้าขายตะนุ่มมิตรหนีกับดอก ค้าขายจนหัวงอกมิตรดอกกับหนี้ สิไปว่าอย่างยุคนายกทักษิณน่ะขายเข่าปัดล้านหนึ่งซื้อกับ12,000ตัวนั่นน่ะ สุมือนี่กิโลละ6.50 บาทหน้าปังทั้งจังหันน่ะนะ คุณอภิสิทธิ์คุณว่าคุณรอคุณถอยไป ผมเจ้าคนสวยอย่างยิ่งลักษณ์มาแทนครับพี่น้องที่รักรัก เอาแม่ยิ่งเป็นนายกประเทศไทยมันมีมนต์ดำไหลเอาแม่ยิ่งยางขามปั๊บเสร็จแกแดเลย นายกทักษิณมันคือถือที่สุด ผู้ชายแก้บ่ได้ต้องเอาแม่ยิ่งมาแก้ ขนาดพรรคประชาธิปัตย์มันยังกราบแม่มันชูมือนั่นเนี่ย เอาแม่พระธรณีอยู่หนาพรรคมันน่ะนะ เกิดโดนแล้วบอกท่านเคยเห็นพอทับด้วยล่ะ มิแต่แม่ทับตัวนั้นแหละแม่นบ่ เดี๋ยวนี้ทั่วโลก60 กว่าคนแล้วที่ผู้หญิงเป็นผู้นำณวันนี้เราจะยกระดับพวกเราเที่ยวระดับโลกครับพี่น้องที่รักและเคารพ นายกทักษิณเขาเซินไปเขมร ปรากฏว่าฮุนเซนบอกว่าคุณทักษิณคุณเป็นนายกหลังผมทำไมประเทศไทยเจริญกว่าผมขอให้เป็นที่ปรึกษาพอเขาเซ็นปั๊บเท่าละรัฐบาลไทยประกาศทันทีทักษิณขายชาติเพิ่นว่า มันจะขายแม่มันจะไหนไว้ว่าแท้ เล่าว่าสิกลับดูไบเล่าว่าสิขี่เครื่องบินมาเบิ่งประเทศไทยสักวันจังสิกลับ มันไม่ยอมให้ผ่านประเทศไทย มึงอยากฟ้าห้างกี่ หลังจากนั้นปิดสถานทูต มันโง่ที่สุดเพราะอะไรพี่น้องที่รักและเคารพเฮาขายสินค้าทุกชนิดให้เขมรปีหนึ่ง8 ถึง 9 หมื่นล้านบาท ปรากฏว่าไงปิดสินค้าบ่ได้ขายจักบาท ผมถามว่าเฮาซื้ออย่างแน่จากเขมรย่างเกงก็สิมันเฮ็ดกระด้างทดตัว นายกทักษิณนี่เป็นคนที่เข้าใจคนอีสานบ้านเฮาที่สุดพอคนอีสานนี่หนึ่งขันไปยืมเงินคนนั้นอยากอาย ขันไปยืมน้ำเขาผู้เขาเลี้ยงหมูก็ไปเกียหมูซอยเขาอยู่สองเสาสามเสาบุญ จังกล้าเว้ายืมเงิน ขันไปย่ามเขาหนึ่งเขาก็ไปจูไฟหม้อหนึ่งซอยเขาซะก่อน นายกทักษิณบอกไม่ต้องถ้าพรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาลตอนหาเสียงเนี่ยจะให้เลยหมู่บ้านละ1 ล้านบาท ปรากฏว่าพี่น้อง คนบ่เสือ พรรคการเมืองอื่นออกมาเจิมตีหมด คุณทักษิณจะเอาเงินมาจากไหนแม่นละสุงโง่สนอก คันเว้าอีหลีบ่ค่อยเสียดอกคนกันตัวใครแน่ บัดเงินสิออกซะแท้ถามว่าสิซื้อหยังล่ะแม่จักเพิ่นว่า ผู้ใดก็สิซื้อแต่จักนำกันบ่ทุกคู่ทุกคน ซื้อแนวอื่นแน่นะจะซื้อแต่จักหลายหน้าว่ะ เพิ่นว่าให้เขียนโครงการเอาเสียนหยังให้เขียนโครงการบ้านเฮาก็เขียนบ่เป็นดอกแต่ว่าลอกกันเป็น <coughs> ผู้ตำอิดว่าเลี้ยงงัวผู้สองก็เลี้ยงงัวปรับน้ำรถ จักว่าเพิ่นมีหัวมีสวนหรือบ่หังเขียนว่าเลี้ยงงัวนำเขา บัดมือเงินออกซะแท้แทนที่จะได้เป็นโตพันได้เป็นโล่มาจะได้บัดนี้ ได้มาเฮียนละ2-3 โล แนวเป็นโตมิตรสร้างละ ได้มา6 โต หันหัวจะกันเป็น3 ขวดพอดี ล่งโตมัดกับสิ้น3 กิโลมูได้มานั่น ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลกลับมาอีกครั้งหนึ่งเอาไปอีก1 ล้านบาทต่อหมู่บ้านก็เป็น2 ล้านครับพี่น้องที่รักและเคารพ แต่ว่าซื่อๆก็มีแห้งเลยเดี๋ยวนี้ เลิศให้มันพูดไอ้ไปขึ้นพ่อบัตรเครดิตนี่แม่ บัตรเครดิตไผสิไปขึ้นพ่อ นั่นพรรคเพื่อไทยสิเฮ็ดให้พี่น้องประชาชนคนไทยเศร้าให้เศร้าหน้าโก้ปานหานสละบาทเนี่ยอยากไถหน้าหูดหูดจากเลย อยากไถหน้าดำหูดจาก อยากได้ปุ๋ยหูดจาก อยากเกี่ยวหูดจากเลย บัตรเอาเข้ามาส่งได้ 20,000 บาทครับพี่น้องต่อเกวียนครับพี่น้องที่รักและเคารพ แต่ว่าก็ยัดสภากันปองไหลล่ะ บ้วยได้บัตรเครดิตมันไปหูดแต่บ่ทันแกงพุ่นไร ให้ฮอดยามเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าซะก่อนนั่นแหละจังไปหูด บ่แม่นไปหูดเดี๋ยวนี้หรอได้ มันมีแต่มองขึ้นต่อเด้ อภิสิทธิ์แม้จะได้มาท้ายิ่งลักษณ์ไปดีเบตแนวนั้นแนวนี้คือบ่มาท้าคู่เวียงแน่ คู่เวียงก็สมัครปาร์ตี้ลิสต์คือกัน นายกทักษิณเพิ่นบอกว่าคู่เวียงเจ้าเว้านี่เจ้าไปเว้าน้ำคนอีสานทั่วประเทศให้แน่ ผมก็ไปอยู่มัดมือมัดขึ้นคันมันง่วมันบ่ได้ฝุ่นใส่หน้าได้ปีเนี่ย เอาบ่ได้นอนคอกจังเทียเนาะ จากนี้ก็สารคามมือขึ้นนี่อยู่ดอนมานอนขอนแก่นจากขอนแก่นมามือนี้เวทีนี่เป็นเวทีที่5นะครับ มือสารคามมือชัยภูมิมือต่อไปศรีสะเกษพุ่นละสิได้เศร้าวันที่2ย่ำลมมือแรงพุ่นละย่ำเขาหามพุ่นละ เพราะผมต้องการให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีครับพี่น้องที่รักและเคารพ อันสั่งรัฐบาลนี่บนโมเมนตะคนสั่งนี่เดี๋ยวนี้ ฮอดเป็ดฮอดไก่กะสั่ง เอามันมาสั่งจะได้จนมันเศร้าไข่เลยเนี่ยนะ อันเป็ดนั่นก็บ่เท่าใดดอกแต่ว่าไก่นั่นสำคัญ ว่าแต่ไข่ตกปักแล้วด่าปับโลด ไข่ตกปักเลยบักบักบักห้าเพิ่นว่า บักบักบักห้าเพิ่นว่า มันเป็นตะนายเลยในบ้านเมืองเฮาพี่น้องเอ้ยผมสิบอกให้ พี่น้องฟังไว้เป็นความรู้ ผลิตมาเลเซียผลิตน้ำมันปาล์มได้อันดับหนึ่งของโลก อินโดนีเซียได้อันดับสองของโลกประเทศไทยผลิตน้ำมันปาล์มได้เป็นอันดับสามของโลกแต่ว่าบ่มีน้ำมันปาล์มใส่ ซื้อว่าจะได้ขวดนึงเขาแถวตีกันจนตาตูบตาบวม รัฐบาลมันยังออกมาว่าเฉยเด้น้ำมันพืชไม่มีเราก็ต้มกินย่างกินภาวะอีกละ แล้วแพงปะนี่เดี๋ยวเขาซื้อมาทอดทองคำขายที่มันจังสิได้กำไร แล้วคันอยากกินกล้วยแขกมันบ่มีน้ำมันเขาก็เอิ้นกล้วยต้มต้นนั่นน่ะ คันที่กินปลาตั้งโก บ่ทอดเขาก็เตือนว่าอ้อมปลาตั้งโกตอนนั้นน่ะ อ้อมปลาตั้งโกอยู่กับพิสิทธิ์ ต้มกล้วยอยู่กับพิสิทธิ์ พันมีนามาเว้าได้ ผมจะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองสงบเรียบร้อยเพิ่นว่า แถวสุรินทร์บุรีรัมย์มือบ่เว้นขุดตะหลุมหลบภัย ฟ้าห้องตึงทะละโตนลงหลุมเลย ตื่นมามันเสียงตื่นปืนใหญ่ซะละล่ะ นี่แหละเขาว่าสร้างตื่นสร้างสร้างตื่นพ่อใหญ่กง สร้างฮอดดงพ่อใหญ่กงฮอดบ้านจะไผตื่นไผไปคนละทาง เดี๋ยวนี้คันยังไงพรรคเพื่อไทยชนะนี่พี่น้องกลับไปนี่บอกเลยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเพื่อไทยผมกับเบอร์หนึ่งคือกันแต่ว่าอยู่ลำดับ58กาหน่อยคนมันบ่ฮอดผมเลยนะน่ะ กาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคนบ้านเฮานี่ว่าหยังว่าน้ำกันไว้ไว้ดอก สังเกตเห็นคนท่วงหมาวอบ่ คันผู้หนึ่งว่าวอแล้วผู้สองวอน้ำรถ ฮอดสี่แยกสามได้ขาถิ่มพอดีหมาตัวนั้น จะเป็นวอหรือบ่เป็นวอ คันผู้หนึ่งว่าหมาวอผู้สองนาสิว่าหมาไผ่จะคว่ำกับพะว่าล่ะ แล้วเป็นวอวอน้ำกันไปโลด สังเกตเห็นคนไปเที่ยวย่ามกลางคืนบ่ คันผู้ที่หนึ่งหลอดละผู้ที่สองหลอดน้ำหลอดได้ ถามว่ามึงหลอดหยังไงนี่จักแล้วกูเห็นมึงหลอดกูก็หลอดไปสั่นแหละพะนะ ว่าพื้นผมนี่เป็นมาหมดสุแนวแล้วพี่น้อง ราษฎรก็เป็นครูก็เป็นศึกษานิเทศก็เป็นผู้แทนก็เป็นเลขารัฐมนตรีก็เป็นมาหมดสุแนวบ่ทันได้เป็นตะปอบตัวละผมเนี่ยนะ แต่ว่าพื้นปอบผมก็บ่อยากเป็นหรอกมันบ่ไล่แรงผมอยากเป็นหากอม ผมจะไปสูดบักติเทพตาเหลียงละก้อนมัว บาทนั้นยังจะไปสูดบักอภิสิทธิ์ ให้มันแล้วไปซะพี่น้องเอ้ย นายกทักษิณว่ามันคนธรรมดาเนี่ยครับ คิดถึงคนทุกระดับ ผมไปบอกสกลนคร30 บาทรักษาทุกโรคอีนั่งหนึ่งหัวอีกอยู่เป็นอย่างไรอีหล่ะหนูไปออกลูกได้เสีย10 บาททนพนะ เอาเจ้าก็ได้เสียหน่อยแต่กระหนูออกเท่าหนึ่ง3 คนเนาะพนะ เอามันก็ของถือผู้ละ10เนาะกัน3 คน แต่ว่าพอใหญ่หนึ่งไปถอนแขว เขาถามมาถอนเทละเล่มเท่าไร30 บาท ถ้าพอใหญ่นั่นมาถอนหมดถอนหมดปะนะ เอาไปจงมาแต่กินข้าวกินน้ำที่บ่ถอนหมดรถว่าสั่น อ้าปากขึ้นมีแขวอยู่เล่มเดียว มันที่ถอนเครื่องเล่มเป็นที่เนาะ คนอีสานบ้านเฮานี่อยู่ง่ายกินง่าย กินปั้นเขาปั้นเดียวแล้วก็แล้ว เพราะว่าปั้นข้าวจี้นี่มันเป็นอาหารสำเร็จรูป สิกินเป็นอาหารข้าวก็ได้กินเป็นอาหารหวานก็ได้ในปั้นเดียวกันเนี่ย คันที่กินเป็นอาหารข้าวก็จี้สุกแล้วก็ไข่มาท่าดีๆเป็นอาหารข้าว คันที่กินเป็นอาหารหวานก็ดึงไม้มันออกยัดน้ำอ้อยใช้โบกมันนะ ตั้งแต่ฝรั่งเกตบ่ได้ข้าวกับหวานในป๋องเดียวกันนี่ เราสังเกตง่ายที่สุดคนอีสานบ้านเฮานี่หน้าสี่เหลี่ยมจังคูเวียงนี่ลาวแท้แน่นอน พอมันกินข้าวเหนียวหลายยำยำกึบกึบหน้าสั่นเข่าสั่นเข่าจะได้นั่น อยากหูจักว่าไปไผเป็นลาวไปจอบบังอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อ อยู่กรุงเทพนั่นคันซ่อนที่ใหญ่ๆตักบักพริกใส่บึบละมึงลาวแต่ละนั่นนะ บ่ละเอียดกับสารคามละมูกินเผ็ดๆน่ะ แม่นป้อนน้ำแข็งเข้าปากก็หูจักยำซัวรถไทยบ้านเฮา ยำก้อนน้ำแข็งนั่นน่ะ หนาวไปเลยก็ยำได้แล้วเนี่ย ให้กรุงเทพเขาดูเดา ผมคือพ่อพระองค์หนึ่งไปบวชอยู่กรุงเทพโดน เพิ่นก็เลยไปถามพระกรุงเทพนั่นกัน ก็เพิ่นที่ถามนี่เพิ่นคืออยากกินยองหมาหน่อยเสียได้เพิ่นยาคู่นั่นก็ได้ เลยไปถามพระกรุงเทพพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าเคยฉันหมาน้อยไหมพะนะ เอามันเป็นยังไงพะนะ มันเป็นเครือท่าน แล้วเวลาจะฉันเราทำยังไงเราก็เอามาย่องย่องพะนะ เอามันเดินได้ด้วยเหรอพะนะ เอาปานเขาไปอยู่ใส่ก็คือฮอด เศร้าให้เศร้าหน้าทั้งหลายสุมือนี่ เทวดาเพิ่นปันพืชชนิดหนึ่งไม่ปลูกง่ายที่สุดคืออย่างครับคือเขา ไม่มีพืชชนิดในโลกนี่ปลูกง่ายเกินเขาไปจังแนวขอให้มีน้ำขอให้มีปุ๋ย ว่านลงดินแล้วเป็นก้าเง่าแน่ลกขึ้นมาตัดทั้งหากตัดทั้งใบทั้งเตะทั้งถีบทั้งจับหัวแดกลงตมก็ได้เกี่ยวอยู่ เพอเผลอสีกำกำโยนบับเขาแก่ให้หน้าได้เกี่ยวพ่อมูกำนี่ก็ได้ แต่ว่าแนวเห็นง่ายจังสี่หังบ่พักกันอยากเป็นชาวนา พักกันอยากเป็นผู้จัดการหน้าใช่ไหม หังสิแม่นผู้จัดการตัวบ่เฮ็ดเราเองจังแนวอ่ะ ไถหุดกระจ้างไถดำกระจ้างเกี้ยวกระจ้างสีกระจ้าง ยังแต่บ่ได้จ้างให้เขากินแทนเจ้าของตอนตัวเดียวนี่ แต่แนวจ้างง่ายๆจังสี่แนวยากมันหยัง แนวยากมันไปจ้างคนมาดำหน้า คันไปจ้างปั๊บจังสี่ก็ตรวจสอบประวัติผู้มาจ้างซะก่อนซะเด้ ว่าผู้มาจ้างนี่กินข้าวกับลาบงัวจักเทียบ่ซะเด้ ย่านเจ้าของบ่ได้กินข้าวกับลาบงัว คันเฮียนได้กินข้าวกับปลาแดกกันเขาไปถามจ้างมื้อนี้ตุข่อยบ่ว่างตัวนะ เพิ่นย่านได้กินข้าวกับปลาแดกซะแล้วล่ะ บัดสิไปซะแท้ล่ะมีรถมารับตู้ไข่มาละบันว่าอีก ดำไปดำมาย่ำกลางเว้นมีของหวานมาละบันว่า ตกตอนบ่ายบ่มีกาแฟที่เพิ่นยังว่าอยู่ ดำมอด5 โมงแรงทละทิมมัดกาทวนเลยหมดเวลาเพิ่นว่า เหลือห้องคาแขนนี่ก็บ่ดำตื้มให้กัน คันเสดำตื้มเลยมีโอ้บ่ละบันว่าอีก บัดสิเมื่อล่ะบ่มีแนวทรงทางที่มันยังว่าอยู่ อ้าวมาเข้าเดียวก็หลงทางเมียเนาะจังเสียจังได ผมไปยามนายกทักษิณอยู่ประเทศบรูไนบ่แม่นดูไบเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันคนบ้านเขาขับรถนั่นคอยไปคอยมาเพราะว่าเขาบ่เป็นหนี้ ไปอยู่ข้าวเดียวบอกว่าคุณเวียงกับคณะอยู่ที่นี่นะผมจะบินไปปาปัวนิวกินี ลืมบอกให้ฟังตัว เราซื้อเครื่องบินใหม่ลำ 1,800 ล้าน เอาแล้วขี่เล่นอยู่จังมอเตอร์ไซค์นี่ได้อเดี๋ยวนี้ เราบินไปปาปัวนิวกินีปรากฏว่าประเภทปาปัวนิวกินีเป็นประเทศกินคน แต่ว่ามีบ่อน้ำมันแห่งบ่มีปัญญาขุด บอกว่าคุณท่านนายกทักษิณจะเอาไหมผมจะให้สัมปทานเพราะมันต้องใช้เงินถึง200,000 ล้าน ปรากฏว่าเป็นไงพี่น้องเราบอกว่าโอเค รับสัมปทานทันที บินกลับมาพวกผมไม่พักอยู่ไสครับพักอยู่วังสุลต่านบรูไนเพิ่นเป็นเซี่ยวกันกับนายกทักษิณ เพิ่นนั่งอยู่หันเพิ่นโทรไปโทรมา ประเทศนั้นก็ขอหุ้นหมื่นล้านประเทศนี้20,000 ล้านประเทศนี้50,000 ล้านเงิน200,000 ล้านนายกทักษิณใช้เวลาโทรอยู่2 ชั่วโมงเท่านั้นเองครับพี่น้องที่รักและเคารพ พวกผมอยู่หัน 3-4 มื้อเราบินไปประเทศแอฟริกาเราเอาดาวเทียมลบซองเบิ้งแอฟริกานี่พวกบักนิโกบักตัวดำๆกระดูกคางไล่กันรวยๆอยู่นั่นน่ะ เราเห็นบ่อน้ำมันโอ้ยเราเห็นบ่อทองคำเขาก็เซ็นบ่อทองคำให้นายกทักษิณ นี่แหละเขาเอิ้นว่าคนสิโชคดีมันไปขี่กับพ่อเห็ดก็จะบ่ คนโชคบ่ดีไปเก็บเห็ดก็เหยียบขี่ซะแล้วล่ะ นายกเห็ดบ่ดีเขาขี่ไปดึกใส่เงี้ยนซะแล้วนั่นน่ะ มันบ่มันธรรมดาในยุคนายกทักษิณนี่พี่น้อง ขึ้นน้ำหมดพวกมีทอง ผู้ใดออกลูกยุคพรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาลได้คู่มือในการเลี้ยงลูกเป็นถุง มีขวดนมมีของเล่นมีคู่มือในการเลี้ยงลูกเพราะว่าเฮานี่เลี้ยงลูกก็คือฝรั่งเลี้ยงลูกฝรั่งเลี้ยงลูกนี่เขาให้กินนมแล้วเขาให้นอนเมบ มันย่านมันตายมันก็หันใจแห้งตัวบึบบับบึบบับขึ้นข้าวเดียวเฉพาะลูกฝรั่งมันไงไว้อินล่ะ เขาก็หัวไปทั้งนั้นหัวไปทั้งนี้หัวฝรั่งมันจังเจิดไล่คางบ้านเฮากินนมแล้วนอนหงายกระเดออยู่มันจะ เฉพาะมันตังนะหัวบ้านเฮา แคนฝรั่งมันดังเง่าเขาก็เฮ็ดออกทั้งข้างเขามันตำดังมันน่ะนะเห็นบ่ แต่ว่าไทยบ้านเฮาเลี้ยงลูกเฮ็ดจังไดฮะเนี่ย คันลูกให้แอ้เท่านั้นมันนะหยัดใส่นมบับหลุดแต่มันหิวบ่หิว ผู้ลังคนจะลูกเอียพุ่นก็มี เลี้ยงแล้วก็ปั๊บเอาใช้อูกวย คันลูกบ่นอนก็เทิงคอกเทิงทางจนว่ามันหนองพุ่นติฮะเนี่ย มันบ่ได้อยากนอนเด้นะมันวิ่นเด้นะก็มันสิหลับน่ะนะ ลองเอาเจ้าของขึ้นทั้งอูเราให้มูกวยบางลูกคันบ่หักแหละหักแรงออกรถ อันนี้ยังไข่เด้เนี่ย มูนึงหังเล่นไพ่บ่หัวซาลูก ตาพันแนมตะไพ่จัวไปจัวไปอยู่หันละ คือจังอยู่มันใส่นมอยู่มันคือไห้แต่บ่ไห้จังได้อยู่ทดากใส่นมหัวมันย้อนลงทางล่างพุ่น ผู้ใดจังซาบ่ดากดูดนม อยาก นี่ไว้เล็กน้อยแล้ว มาไว้เยาวชน มันนอนไหวไว้หมู่พาไปสูบยาไปสูบกัญชาสูบยาสูบไปนายกทักษิณปราบแล้วณวันนี้เพื่อไทยมีนโยบาย12 เดือนยาบ้าต้องหายจากประเทศไทยครับครับที่หลัก เอาละไว้เยาวชนแล้ว ไว้ทำงาน นายกทักษิณได้ไปสำรวจทั่วโลกว่าเขาต้องการสินค้าอะไรมอบหมายให้พรรคเพื่อไทยทำนโยบายฝึกฝนอาชีพแล้วส่งสินค้าออกยังต่างประเทศยุคนายกทักษิณอยู่ปีละเท่าไหร่ครับปีละ 8-9 หมื่นล้านเดี๋ยวนี้ได้เงินจากต่างประเทศก็ได้นอกจากไปเอาฝรั่งตอนละ จังสิได้เงินเขาประเทศ เน้นได้ชัดเจน มาบัดนี้ไว้ผู้เฒ่า ผู้ลังคนก็เครียดได้กันว่าผู้เฒ่าเนี่ย มันท่านเฒ่าดอกเขาเรียกว่าวัยสูงอายุ ผู้สูงอายุนี่พวกผู้ชายนี่คันเขาว่าผู้เฒ่านี่สิต้องมีคุณสมบัติ5-6 ประการ ชอบของขมชมสาวสวยชอบของเก่าเล่าความหลังหนังเหี่ยวเหี่ยวหนหัวโปรตีนมึงเขาจะเงินว่าผู้เฒ่า ขันอยากอายุยืนผู้ชายนี่ก็กินปลาเป็นหลักกินผักเป็นยากินกล้วยน้ำว่าเดินวันละ 3,900 มีสาวๆดูแลขันเมียบ่ขาตายก่อนนั่นนะ มันควรจะเสนอใหม่ คนอายุ50-60 ปีให้500 บาทต่อเดือน70 ปี 1,100 80 ปี 2,000 90 ปี 4,000 ถ้าเอาเด้อไทยเฮานั่นนะ เดี๋ยวสิได้อยู่แล้วล่ะทำแม่ผม94แล้วอ่ะ แล้วยังแข็งแรงยางไปยางมาอยู่เพราะว่าอย่างกับหมอดูนี่ดูให้ผมแล้ว ว่าผมเสียอายุได้100 ปี แต่ว่าตอนอายุ90นั่นให้ระวังเลี้ยงชู้สาวเด้อพะนะ เอาเขาบอกว่า10 ปีอาบน้ำบ่หนาว20 ปีเล่นสาวบ่เปิด30 ปีตื่นก่อนไก่40 ปีไปให้มาทอดขามันเริ่มล่าได้เลย50 ปีไปหน้ามาทอดหุยมาตหน้าลมอึบลงรถ60 ปีเป่าคุยบ่ดังมันจะออกทางแขววองแล้วนั่นน่ะ70 ปีตีละครั้งบ่มวนโดนๆมันจะสีมุงเทียนึงนั่นน่ะ80 ปีหนาวด้วนมาทั้งหู90 ปีคนมาดูห้องไห้100 ปีบ่ไข่บ่ตาย110 ปีนั่นเห็นเดือนหงายว่ามันไฟใหม่120 ปีนั่นไข่บ่ไข่ก็ตายละบัดนี้ฮอดปานนั่นน่ะ ไทยเฮานี่เขาจะไป15ก็พอละเนาะ เท่าเก้าโบราณเขาว่าจังสี่ครับ เขาว่าทุกข์ในย่านเจก คือคนเจกคนจีนนี่เขาขยันขันแข็งทำมาหากินความทุกข์เลยแลนหนีจากคนเจกคนจีนมาขอนอยู่ทางลาวเฮาเปียง เล็กย่านฝรั่งจะได้จะว่าเล็กย่านฝรั่งฝรั่งนี่ไอแซคนิวตันไปนอนอยู่ใต้ห่มบักแอปเปิล บักแอปเปิลหล่นตุ๊บตอนมันขึ้นเลยฮึมันเพียงหล่นลงทางล่างว่าเพียงบ่หล่นขึ้นทางฟ้าพะนะ อันนั้นมันฝรั่งไปนอน คันมันเอาไทยบ้านเฮาไปนอนก็ขึ้นคือกันพอหล่นตุ๊บตอนละฮึน้อยๆฮึน้อยใหญ่เสียเด้ คือทางกินว่าทางเฮา อันนั้นมันผู้มันก็ไปนอน คันผู้ขี้ข้านไปนอนนี่พอมันหล่นตุ๊บตลอดมันจังบ่หล่นใส่ปากกูกัดแต่เด้ยังอยากให้หล่นใส่ปาก ฝรั่งนี่มาบังไฟบ้านเฮากลับไปเฮ็ดจรวดเครื่องบินได้ บัดบ้านเฮาบุญบังไฟสุปีแตกใส่กันตายสุปี ที่นี่บุญบังไฟมันมีนั่นว่าจังสี่พี่น้อง พญาแถนนั่นคือเทพเจ้าแห่งฝนฟ้า เพิ่นเคยเครียดให้มนุษย์ว่าจมว่าน้ำท่วมกระจมแรงกระจมเพิ่นบ่ส่งฝนมา7 ปีปลาย7 เดือน ส่งไผไปกับบ่ชนะเลยส่งพญาปวกไปลักจ่อบัลลังก์มุนอภับเลย พญาแถนเลยย่อมส่งฝนมาให้ เฮ็ดจังไดจังสิฮู้ว่าเฮ็ดหน้าย่ามใดให้จูดบังไฟกันเฮาเลยเอาบุญบังไฟเดือน6เดือน7แต่เดี๋ยวนี้ไทยบ้านเฮาพันเอาบุญบังไฟมาเป็นการพนันใช่ได้บัดเนี่ย เดือน11 12ก็ยังไปจูดบังไฟแข่งกันพญาแถนก็หลงย่ามใช่ละบัดนี้ ล่ำลงมาห้ำเขาดอเฮา แต่ปานนั้นนี่เพิ่นก็ลงมาว่าสิมาฆ่ามนุษย์ตายเหมือนพอมันจมเป็นไหลบักหอยไปเห็นพอดีโห่เป็นผู้ใดนั่นข้าพระเจ้าคือพญาแถนสมมีหอกมีดาบมานำมาสั่น สิมาฆ่ามนุษย์ตายเบิดมันจมเป็นโพดท่วมกระจมแรงกระจม บักหอยก็เลยว่าโอ้ยพญาแถนเลยอย่าไปซ่าต่อปากมนุษย์ตั้งแต่ก้นข่อยข้าเจ้ากับพากันจูบดอกพนาวา เฮาเลยบ่ตายย้อนบักหอย พี่น้องที่รักและเคารพครับ ผมเองผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องบ้านเฮาพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าหนึ่งอย่าเว้าให้คนหิวเข่าฟังสองอย่าเว้าให้คนหิวนอนฟังคันฟังแล้วมันคืออำล้ำอำลำน้ำเข่าน้ำนอนซะละอยู่เย็นเป็นสุขเบอร์หนึ่งได้พี่น้องเด้อ ถามจะควมแน่ พี่น้องมีปืนใหญ่บ่ พี่น้องมีรถถังบ่ เขาขาเขาตายจับได้บ่ เขาขาเสแดงตายจับได้บ่คันเขาขาคู่ยังตายสิซอยบ่ นึกว่ามันว่าบอสาธุครับ
ครับสวดๆเป็นกำลังใจครับท่านสสเวียงวรเชษฐ์ครับ ในโอกาสนี้การพูดจาปราศัยทางทีมงานพรรคเพื่อไทยวราวงศ์พันศิลาเบอร์หนึ่งขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางให้ความร่วมมือมาฟังประชาธิปไตยครับพี่กับน้องครับพี่น้องป้องปลายตุบูทุกคนขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย